สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิnijimamaกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำเอโฮมากิค่ะ เป็นซูชิแท่งโตนะคะ เตรียมไว้ทานในวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ของปีนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันเซ็ตสึบุงนั่นเองค่ะ ตามธรรมเนียมของคนญี่ปุ่นนะคะ ในวันเซ็ตสึบุงนะคะ เขาจะทำซูชิแท่งใหญ่นะคะ แล้วก็ จะหันหน้าไปทางทิศมงคลนะคะ แล้วก็จะกินซูชิโดยที่ไม่พูดไม่คุยกันนะคะ ด้วยความเชื่อที่ว่าจะทำให้มีโชคลาภนะคะ แล้วก็จะมีการปาถั่วไล่ยักษ์นะคะ ไล่ความชั่วร้ายออกจากบ้านนะคะ เพื่อจะรับเอาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กบก็จะมาแชร์ไอเดียการทำเอโฮมากิแบบง่ายๆนะคะ จะทำคล้ายๆกับ ชิราชิซูชินะคะ จะไม่ทำไส้แบบใส่ปลาใส่อะไรลงไปโดยตรงนะคะ ก็จะเอาไส้ต่างๆมาคลุกกับข้าวนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นซูชิค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับปลาดิบนะคะ วันนี้กบใช้ปลาแซลมอน แล้วก็มากุโร่นะคะ ปลาทูน่า แล้วก็ปลาบุรินะคะ หรือว่าปลาหางเหลืองนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกชื่อถูกไหมนะคะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีไข่หวานนะคะ แตงกวา กุ้งนะคะ กุ้งกบเอาไปลวกก่อน แล้วก็มีใบชิโซะนะคะ หรือว่าโอบะ ก่อนอื่นนะคะ กบก็จะ เอาไข่ไปทอดนะคะ ทำเป็นไข่หวานก่อนนะคะ สำหรับแตงกวากบก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเอาเมล็ดออกด้วยนะคะ เพราะตรงเมล็ดจะมีน้ำอยู่นะคะ ส่วนกุ้งนะคะ ก็เอาไปลวกค่ะ แล้วก็ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นของเตรียมใส่ซูชินะคะ เริ่มจากหั่นไข่หวานนะคะ เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะคะ ใครจะหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ปลาดิบนะคะ กบก็จะหั่นเป็นชิ้น แบบลูกเต๋านะคะ ชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะ กุ้งก็เหมือนกันนะคะ ลวกเสร็จแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ หั่นเตรียมของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมทำข้าวซูชิกันค่ะ วันนี้กบใช้น้ำส้มสายชูสำหรับทำข้าวซูชินะคะ ข้าว สองร้อย กรัมนะคะ ต่อน้ำส้มสายชู หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ข้าวที่มีรสเปรี้ยวมากกว่านี้ก็จะเพิ่ม น้ำส้มลงไปอีกก็ได้นะคะ ก็ลองชิมกันดูนะคะ ใส่น้ำส้มลงไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคนข้าวนะคะ คนแบบตัดแบบนี้นะคะ อย่าใช้พายหรือใช้ทัพพีบี้ข้าวนะคะ เพราะข้าวจะเละได้นะคะ แล้วก็พักข้าวให้เย็นนะคะ ข้าวเย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอา ของทั้งหมดนะคะ ที่เราหั่นเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในข้าวซูชิเลยค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ หรือว่าทัพพีก็ได้ค่ะ หรือใครมีตะเกียบจะใช้ตะเกียบก็ได้นะคะ ค่อยๆคนของทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมม้วนซูชิกันนะคะ เวลาม้วนนะคะ ให้เพื่อนๆเอาเสื่อสำหรับม้วนซูชินี่นะคะ เอาด้านที่มีปลายเชือกนะคะไว้ ด้านบนนะคะ ใส่ข้าวนะคะลงไป บนสาหร่ายนะคะ ให้เหลือขอบประมาณ ห้าถึงหก เซนนะคะ วางข้าวลงบนสาหร่ายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเกลี่ยข้าวให้กระจายให้เต็มสาหร่ายนะคะ ด้านขอบๆนะคะ พยายามใช้มือเกลี่ยเกลี่ยข้าวนะคะ เกลี่ยจากด้านบนลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ เกลี่ยข้าวจากตรงกลางนะคะ ไปให้เต็มขอบ สาหร่ายนะคะ ซูชิก้อนหนึ่งนะคะ กบใช้ข้าวประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ ใช้สาหร่ายแผ่นใหญ่นะคะ เกลี่ยข้าวจนเต็มสาหร่ายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ ใบโอบะลงไปค่ะ สำหรับของที่เราจัดใส่ในข้าวซูชินะคะ ให้เพื่อนๆจัดดู balance ด้วยนะคะ ให้ดูให้พอดีค่ะ ฉีกลงไปเลยนะคะ ถ้าใครมี วัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ ที่อยากจะเอาใส่ลงไปในซูชินะคะ ก็สามารถใส่ลงไปเพิ่มได้เลยนะคะ สำหรับการม้วนนะคะ เราจะม้วนซูชินะคะ ม้วนไปให้ถึงตรงขอบของข้าวเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้มือช่วยจัดรูปร่างของข้าว ซูชินะคะ ให้เป็นรูป เหลี่ยมนิดนึงนะคะ ไม่ได้เป็นรูปกลมนะคะ แล้วก็ม้วนซูชิไปจนสุด ขอบสาหร่ายเลยค่ะ ตอนที่กบวางข้าวตรงขอบนะคะ กบเกลี่ยข้าวไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ตรงขอบก็จะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เราลองมาตัดกันดูนะคะ ความจริงเอโฮมากินะคะ เขาจะไม่ตัดนะคะ เขาจะกินทั้งแท่งเลยนะคะ เพราะว่าการตัดซูชิเหมือนกับการตัดโชคลาภนะคะ สาหร่ายยังเซ็ตตัวไม่ดีนะคะ ตัดออกมาก็จะแตกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอโฮมากิไส้ ปลาดิบนะคะ แต่ว่าทำคล้ายๆชิราชิซูชินะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบ วันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ